เยี่ยม เพียงขอให้ความหวังของนางพวงสมความปรารถนาได้แก้แค้นนางปานแก้วให้สาสมกับที่นางเหมือนวาดแม่ของมัน มาแย่งผ้าสุดที่รักของฉันไป พาตายก็เพราะแม่ของแก นางปานแก้ว
พี่พวงครับ ผมต้องขอบคุณพี่นะครับ ที่ช่วยทำงานส่งเสียผมจนเรียนจบ ผมจะทำงานหาเงินมาชดใช้พี่พวงให้ครบถ้วนหรือมากกว่านะครับ
พี่ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าให้พาประสบความสำเร็จนะ เรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องหามาคืนพี่เลย ขอเพียงแต่ ขอเพียงแค่พาด ทำตามสัญญาที่พี่ขอนะ
อะไรล่ะครับ
ง่ายนิดเดียว อยู่กินด้วยกันชั่วฟ้าดินสลายนะพาด นะพาดนะ
พี่พวง
นางพวง นั่นแกทำบ้าอะไรของแกน่ะ ฮะ พาด ดูสิมีใครมาหา
พาด
เหมือนว่า คุณจริงๆด้วย คุณสัญญากับผมว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกัน จนชั่วฟ้าดินสลาย
หยุดเลยนะนางผีบ้า บ้าไปแล้วเหรอ
เหมือนว่า นางปานแก้ว พวกแกทำลายความฝันอันงดงามของฉัน แกจะต้องได้รับกรรม จากการแก้แค้นของฉัน
เธอจะไปที่ไหนใจของฉันก็ไปกับเธอเส้นทางที่ต้องเจอจะไกลแค่ไหนไม่หวั่น ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ